ไทยเราทั้งชาติจึงจะกายืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติรักเสมือนญาติรักแผ่นพื้นดินรักแหล่งหาพระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรับไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เราเรี่ยวแรงงานมาหว่านดินหากินเป็นสุขหากินเป็นเราปลูกเราทำไม่ร่ำไรสร้างไว้ดีกว่าเก่า เกิดความสมบูรณ์พูนสุขกันเราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักและเบาเพราะสามัคคี ไทยเราทั้งชาติ
เปิดเพลง
ประกาศยืนหยัดทุกคนไม่ต้องเปิด น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติรักเสมือนญาติรักแผ่นพื้นดินรักแหล่งหาพระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรับไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง อะไรวะต่อไปอะไรวะ <laughs> งง
ทำรัฐบาล
ฮะ
ทำรัฐบาล
เราร่วมทำงานกับรัฐบาลประสานผสม ช่วยถมช่วยทำถนนบ่อน้ำทำให้ดี ขุดแล้วขุดให้พร้อมชะซ่อมเราซ่อมให้ดีชะ ทันทีชะอย่าได้รีรอ ไทยเราทั้งชาติจึงฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติรักเสมือนญาติรักแผ่นพื้นดินรักแหล่งหางพระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรับไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานปองมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง อะไรต่อไปอะไร
งาน
ไม่ใช่เราต้องเป็น
อะไรนะ
เราเลือดชาวชนบททรหดมาเรามาพัฒนากันเอาแรงปันให้ละลดให้ปรากฏเร็วไวทำเข้าไป ไทยเราทั้งชาติจึงประกาศยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติรักเสมือนญาติรักแผ่นพื้นดินรักหากินพระเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรับไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เราทำได้เราทำได้เราทำได้ ก็